สวัสดีครับ สวัสดีตักทายอีกเทคหนึ่งลาวเรามาจากวันนั้นเป็นทัววันนี้มันเป็นปอเท้าทั่วเลยอันนั้นมาระเลยนะ
นี่แหละว่าจะตัดแล้วนี่กูตัด
กี่วันเท่านี้วันนั้น
วันนั้น
ตั้งแต่วันปลูกถึงวันนี้
2 เดือน
2 เดือนครับแล้วก็เริ่มเก็บอายุการเก็บของมันนี่ได้ประมาณ
ก็
จนหมดโลกันประมาณใช้เวลา
ถ้าว่ามันเคี้ยวอยู่เป็นเนียนค่ะประมาณ2 เดือน
2 เดือนเหมือนกันแต่ได้เก็บทุกวัน
ค่ะ
อร่อยมา มันเยอะกับกินห้วยโลเนี่ยเดี๋ยวเราถึงว่าจะเดี๋ยวโตไปโพดโมกับบังอยู่ในไร่
3 หน่วย2 โลร้อง
3 หน่วย2 โล 2กับมาระคุณน้องสาวนี่ที่ควนกอบ
อันนี้อย่างเล็กอันนี้อย่างเล็กบอกว่าจะค่ะ
นี่คือมาระ โอ้นี่ยังเล็กนะแต่ว่าเอาบังเอาหน่อยนี่ตัดหน่อยนี่เลย ตัดให้เล่นะครับนะให้เล่ผิว นี่คือผิวมาระครับ มันสวยงามอ่ะมันน่ากินอ่ะ สวยงามจริงๆครับนี่คือมาระบางหม้อแต่อุ้มอยู่ในมาระแล้วก็วันนี้เนี่ยส่วนนี้สาว ที่ชายทั้งหมดตั้งแต่ขบวนการการปรับดินเนี่ยใจได้
ใช้พลังดินพลังรากแล้วก็
พลังใบ
พลังใบชีด
ดินกับรากนี่ลงดินหมดแล้วเรียบร้อย
ค่ะเรียบร้อยคนหน้านี่นานใช้ช่องบนทำแล้ว
มันเทโคนหลุมนะมันเป็นสีเขียวอ่ะเช้า
ค่ะเนี่ย
นะนี่มันเป็นตะไคร้มันเป็นตะไคร้เขียว นี่เขียวเลยอ่ะครับ นี่โรทันที่วันนี้คือนี่คือตัวปุ๋ยอย่างยูอะครับนี่
มัน
มันสีเขียวเหล็กก็สามารถที่จะปลูกซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเลยอีกย้ำหนึ่งเลยแล้ว มันสวยงามแล้วกาใบนี้
นี่
สวยงามอะครับ
รวงเดียวนะรวงเดียวนะ <laughs> โชว์เดียวนะ นี่เพิ่ง
โอ้ นี่ต้นเดียวครับนี่นะนี่ต้นเดียว1
ตอนเดียว
2 3 4ต้นเดียวครับ
เด็กว่าจะมันตัดร้องเลย ตลาด
นี่ลาวมานี่ลาวต้นเนี้ยต้นเดียวเนี่ยโลกเป็น10แล้วกัดซ่องกี่น้อยนะ3 น้อยกิโลนะ
3 หน่วย2 โล2
3 หน่วย2 โล 2กับท่านผู้ชม
มันนัก
นี่คือสวนมะระ โลเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้
จะไปส่งนะ
16ค่ะ
อันโดยมาเก็บวันกิโล
วันร้อยว่าโลเลยเริ่มเก็บก็เพิ่งเลยเริ่มเก็บวันนี้นี่
เศรษฐีตองเศรษฐีที่นี่เศรษ
สาธุ
ฐีครับแล้วคนเนี่ยครับพอยั่งเบี้ยนะปลูกพักขึ้นเป็นคนปลูกพักมือขึ้นมากับสองสามีภรรยาเนี่ยเขาเก่งมากในด้านนี้บางหม้อมาเยี่ยมเหมือนกับน้องสาวคนเหมือนกับน้องบ่าวทั้งสองคนนี้น่ารักมากและตอนนี้เขาสวยกันนะเขาสวยเขาหน้าใสกิ๊กเลย
ช่วยเลย
เขาเป็นหน้าเฮิบโกไปแล้วครับตอนนี้หน้าเฮิบโกไปแล้วนี่หน้าสวยนี่ใครทักไหม
ตักไรคนนะ
อยู่แต่กลางเดชหน้าใดขนาดนี้เศร้าหนาไม่ใช่ธรรมดา
กลางแดด จัดเลย
เด็ดจัดสู้แต่ว่าดีอย่างนึงเราไม่อยู่กับสารเคมี
ค่ะ
ไปเราเดินไปห้าเล่เดินไปห้าเล่สักนิดก่อน
มันจะดีมันดีขึ้นมากๆ
มันสวยมันสวย สวยงามกับเร็วยอดนี่ต่อเดินดีไหม
ดีค่ะนี่ได้รอบประมาณ15 วันนะเจอนี่ บอกว่าจดไว้ซึ่งก็ไม่ได้เลยผมมันพักมันหมาก
ใช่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 
มันไล่คิด
โยดมันโถดดีจังเลยอะครับท่านผู้ชม โยดมันจะโถดซ้ำแล้วซ้ำลาวโยดมันจะโถดอยู่ไล่หน้านั้นแต่ถึงกระต้นที่เป็นนี่เป็นไม่ใช่น้อยนะ
ซึ่ง พี่ก็ว่าเตปัดลุงอยากกินโยด <laughs>
ยอดมะระนี่กินได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะกินได้ กินบ้าง
เห็นไหมลูกนั้นสวยจังเลยสวยจังเลยลูกใหญ่มากเลย นี่ใหญ่มากเลย
เนี่ยลูกเล็ก
สวย สวยมากครับแล้วโลกมันเซอร์ครับที่สำคัญโลกมันเซอร์เลยโลกมันตรงอ่ะ
นี่เด็กเก็บปกติแต่เด็กเก็บมันก็จะไม่ได้ขนาดนี้นะ ปกติ จะไม่ได้ขนาดนี้
มันเพลินอะ มันเพลินมาก
มาราลูกสั้นนะตัวไปนี่มันจะเป็นแบบนี้ ตัวไปนี่ตุกส่วนเลย
นี่มาราลูกสั้นไหม
ลูกสั้นค่ะ
แต่มันยาวขนาดเนี้ย
มันยาว อันนี้ส่วนน้อยที่เป็นปะเนียนก็มันต้องมีมั่ง
อร่อยมาก
แต่เล็กโลกก็มันเป็นปะนั้น
ท่านผู้ชมครับ ผมว่าถ้าเรามาปลูกคนที่ไม่คนที่มาเที่ยวหนังแถลงเรื่องจนกันอยู่เนี่ยผมงงมากเลย นี่เนี่ยผมมาวันนั้นน้องสาวปลูกตรงนี้เป็นทั่วนะ
ตัว
ทั่วแต่ก็ไม่สวยน้องสาวนะตอนนั้นนะเรามาถึงกะที่คุณจากดินพึ่งพุทธพึ่งไรมามั่งวันนี้สาวทำไมระยะเวลาไม่ถึง3 เดือนนะที่เราได้พบกันนะสาวทำไมเป็นอุโมงค์ไม้ไปแล้วอะครับเป็นอุโมงค์ไปเป็นอุโมงค์ไม้ที่สวยงามมากเลย มัน
ปรับไม่หมด
ปรับไม่หมดจริงๆเลยวันนั้นเราได้นั่งเรานั่งแล้งกันเนี่ยวันนั้นจริงๆเลยสาวเนี่ยไม่ใช่เป็นนั่นเที่ยสาววิ่งไปหาผมเองอ่ะไปทางกลางแดดเลยอ่ะ ผมเข้าใจว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งผ่าแดดมาหาตัวพลังใบหนึ่งขวดเนี่ยวันนั้นเนี่ย น่ารักมากครับและเป็นคนที่น่าเอ็นดูมากเลยตอนนั้นมาเลยถึงไปดำมองเม้งไปนี่ครับ <laughs> ไปดำมองเม้งเลยมังคุดซุกปันปลือกับปันนั้นครับนะตอนนี้ไม่ใช่เลยตอนนี้สาวสร้างอาณาจักรเล่ไปแต่ไกลๆนี่เป็นมิติมันภาพวาดเลยครับ สวยงามมากแล้วกันนี่คือมาราของน้องสาวที่ควนกบไม่มีสารเคมีเลยแม้แต่น้อยนะครับนะจ่ายอินทรีย์จ่ายชีวภาพของอาชาดิน Power Max สูตร3พลังบวกทั้งชีด ทั้งไส้โคนแล้วการนี้พอไอ้นี่ลงเซ็ตเนี่ยจะเริ่มไหมเว้นเวียนตรงนี้ครับไม่ต้องไปหาที่ดินไหมไม่ต้องไปทางป่าเพิ่มเวียนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนี่ขนาดอีกแปลงหนึ่งน้องสาวนะลมพัดลม
ยก
ยกไหมครับยกไหมก็ยังฟื้นลบยกไหมก็ฟื้นต่อลาวเอากันลาวชีดกันต่อไปลาวนี่คืออาชาดิน Power Max ทุกสามพลังบวกบางมออยากที่จะบอกว่าอยากที่จะให้น้องสาวได้บอกคนอื่นว่า ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยที่ได้ใช้เลยก็ที่ได้ประสบได้พบกับตัวเองว่าเราให้เหนื่อยมาเราให้เหนื่อยกับการที่เราได้ใช้หรือว่าเตเรกที่เราเหนื่อยมาตลอดนี่เราเหนื่อยปันปืนในอยู่เราให้เหนื่อยให้เหนื่อยปันปืนเลยก็พอได้ใช้อาชาดินเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงปันปืน
เปลี่ยน ก็มันเปลี่ยนแปลงคือมันแต่ก่อนเราใช้เคมีอะมันบางทีคืองานเราหนักนะ
ครับ
พอเราคนเดียวมันเนี่ย
ใช่
ตึงกับพอ ฉีดยาก็ไปมากๆร่างกายก็ลาไปนะ
ทุกตรง
ถึงก็ไม่สดชื่น <laughs> กระดำถึงก็เยอะเปลี่ยนเป็นชีวภาพ
ไม่สดชื่นไม่สดชื่นตอนนี้พอ
ใจพลังรากพลังดินพลังใบทุก7 วันฉีดครั้ง นี่ผีก็ไล่คนเลยติดตัวมาตามถามก็ไอ้คำแนะนำแต่ถ้าคนติดตาม
กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ไปเสียแล้วนะเป็นผู้หญิงทำคนเดียวกับเป็นลักนะจะมีท่านชายมาช่วยเป็นบางครั้งบางคราวนะแต่ผู้หญิงคนนี้ครับยืนเป็นลักเลยกับพักมีความสุขไหมครับ
บางครั้ง
นะ
เจ้านี่เพิ่งขึ้นไปเหล็กเดียวอาบน้ำหัวร้อน
วันวันหนึ่งก็มาอยู่แต่กับพักได้แรงกับมันมาได้เดินเดินแรงเอานี่บอกกับเราเดินแรงกับพักมา
มัน แรง ว่า <laughs> วันก่อนมีมาละลูกใหญ่พันเนี่ยถึงก็มันมีน้องวันเนี้ยปีไปแล้วนะ <laughs> น้องเก็บได้เร็วๆ
<laughs> สวยงามมากครับสวยงามมากเลยกะ
ไม่ปักมันก็มีชีวิตมันคนแหละ
ใช่ใช่ใช่เราได้มาแรงนี่เราได้มาลูบได้มาสัมผัสปันนี้มันรู้สึกได้หรือครับ
มัน
มันรู้สึกอบอุ่นล่ะ
ถ้าเป็นแต่เอิญมันฉีดยาเราไม่อันมาจะจับมือเปล่าแล้ว